รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทสตรี ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาสตรี พศ 2560 ถึง 2564 เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสร้างสังคมเสมอภาค ปราศจากการเลือกปฏิบัติ สตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดี มั่นคง ปลอดภัย
ต้องยอมรับนะคะว่าสตรีไทยเนี่ยมีความใฝ่รู้ และก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ เช่นเดียวกับหญิงแกร่งแห่งเมืองสิงห์บุรีคนนี้นะคะ เธอมีความฝันค่ะว่าสักวันหนึ่งจะได้เป็นเจ้าของกิจการ เพื่อสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวให้ทุกคนอยู่อย่างสบายค่ะ และวันนี้ค่ะ ความฝันของเธอก็เกินกว่าที่คาดหวัง เรื่องราวชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลยค่ะ
เราก้าวมาจากไม่มีอะไรจนเรามาซื้อตึกตั้ง7ห้อง8ห้องทำโรงงานซื้อเครื่องจักรซื้ออะไรเราก็มาจากศูนย์นะคะมาจากเงินกู้ ตอนแรกเลยฝันอย่างเดียวว่า อยากเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารแล้วก็ธุรกิจอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเพราะเรารักมากเรื่องอาหารไทยขนมไทยเป็นชีวิตจิตใจที่รักมากมาในชีวิตตั้งแต่โตมาเลยทีนี้มีวันหนึ่งเราก็เลยว่าเงินเดือนลูกจ้างชั่วคราวมันได้น้อยเราก็กลับมาลองตำน้ำพริกไปแจกจ่ายเขากินเขาก็ชมว่าอร่อยเราก็เลยไปชวนเพื่อนๆที่ทำนาอยู่ลองมาทำน้ำพริกตำน้ำพริกขายกันไหมเพราะฉะนั้นเราเริ่มทำปุ๊บเราก็ขายดีขายดีมันก็เริ่มทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะมี ซื้อสูตรตำราอาหารคือพยายามที่หาสูตรน้ำพริกให้ได้มากที่สุดผสมจนได้สูตรเข้าที่แล้วเป็นที่ยอมรับของทั่วๆไปน้ำพริกเราก็ดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากทำน้ำพริก1อย่าง2อย่างกลายเป็น12อย่างเรากู้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาเป็นจำนวนเงิน 200,000 มาซื้อวัตถุดิบแล้วก็บรรจุภัณฑ์เดือนหนึ่งเราขายน้ำพริกได้ 150,000 และสมาชิกก็จะแบ่งไปเดือนละ 5,000 5,000 จากกำไรตรงนี้นะคะและอีก 10% ก็คือมาตั้งไว้เป็นกองกลางเพราะเวลาขาดเหลือปุ๊บยังสามารถที่จะหยิบอีก 10% อันเนี้ยออกมาทำทุนได้ค่ะก็ขอบคุณเงินกองทุนอันนี้ที่แทนสตรีทั่วประเทศนะคะที่เขาเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเติมเต็มมีทุนสำรองที่จะทำต่อยอดได้อะมันก็จะประสบความสำเร็จ
จากน้ำพริกซึ่งเป็นอาหารที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนาน สู่การพัฒนาเป็นน้ำพริกที่หลากหลายเหมาะกับยุคสมัยทำให้น้ำพริกปทุมทิพย์เข้าไปอยู่ในใจลูกค้า จนต้องขยายการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดีที่สุด เพื่อลูกค้าที่คอยสนับสนุนทำให้กลุ่มมีรายได้และคุณภาพชีวิตของสตรีก็ดีขึ้นด้วยค่ะและนี่คือหนึ่งความสำเร็จของกลุ่มอาชีพที่เป็นสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ได้นำเงินกู้ยืมของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ไปสร้างงานสร้างรายได้ได้อย่างยั่งยืนนะคะ ส่วนในครั้งต่อไปเราจะไปติดตามความสำเร็จของสตรีที่ไหนห้ามพลาดนะคะ